สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาคู่นะจ้าทุกคนจ้าตะหลิวไม้สัก ผัดเอียงนะคะนี่ผัดเอียงนะคะนี่เอียงเอียงนะคะ ใช้ดีกับกระทะของเรานะจ๊ะเราคนกระทะของเราจะเข้าโค้งได้ดีมากเลยจ้าทุกคน อันนี้ก็ สำหรับผัดสำหรับทอดนะจ๊ะที่ไม่ต้องการน้ำนะคะน้ำมันก็หยดดีน้ำก็ดีนะคะ ตักขึ้นมาน้ำจะได้ลงไปตรงร่องนี่เนาะนี่ถ้าเราตักมาก็จะมีน้ำไปด้วยเนาะ จะใช้คนละงานกันเนาะ วันนี้มาเป็นคู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าต้องการแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ นี่ 004R นะจ๊ะ นี่ 001R จ้า ถ้าสนใจก็ทักทายมาได้เลยแม่ค้าจะทิ้ง ID Line ไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะแม่ค้าก็พูดผิดพูดถูกด้วยนะจ๊ะขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ เป็นไม้สักเนียนมือมากจ้ะไม่ทาสีนะจ๊ะสีธรรมชาตินะจ๊ะทุกคนจ๋า ลายก็ลายธรรมชาตินะจ๊ะลายเห็นไหมสวยไหมคะลายสวยนะคะนี่ก็ลายเรียบๆนะคะแล้วแต่ไม้แต่ละต้นเนาะไม่สนป่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะจ๊ะ วันนี้ก็หลายเทคแล้วจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจที่ทุกคนที่สั่งมานะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้าหวังว่าจะได้การต้อนรับเป็นอย่างดีอีกคู่หนึ่งนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคนที่สั่งของมา จะซื้อปลีกซื้อส่งก็ได้นะจ๊ะเอาไปขายต่อก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้าไปแล้วจ้า